สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครู chayada ในห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งวันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักพุทธศาสนสุภาษิตที่น่าสนใจ พร้อมกันหรือยังคะ ซึ่งวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ถึงพุทธศาสนสุภาษิตทั้งสองบท โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถรู้และเข้าใจพุทธศาสนสุภาษิตทั้งสองบทได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถนำพุทธศาสนสุภาษิตที่เรียนไปแล้ว ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นั่นเอง ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้เนื้อหากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักกับความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตกันก่อน ซึ่งพุทธศาสนสุภาษิตหมายถึง คติธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เป็นข้อคิดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เพื่อให้ชาวพุทธนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนั่นเอง พุทธศาสนสุภาษิตบทแรกคือ สุขา สังคัสสะ สามัคคี นักเรียนลองอ่านพร้อมกันกับครูอีกครั้งนะคะ สุขา สังคัสสะ สามัคคี แปลว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำสุขมาให้ ซึ่งบทนี้จะพูดถึงความสามัคคี หมายถึงการให้ความช่วยเหลือ หรือการร่วมมือกันทำกิจกรรม การทำงานกลุ่มต่างๆ จะทำให้งานสำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยความสามัคคี ความกลมเกลียว ความพร้อมเพรียงกัน จนทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด ทำให้เกิดความสุขในกลุ่ม ในหมู่คณะนั่นเองค่ะ ดังเช่นนิทานธรรมะที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ชมกันในวันนี้ ไปชมกันเลยค่ะ
วันหนึ่งในห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา ครูรัตนากำลังสอนเรื่องความสามัคคี และครูรัตนาได้แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละห้าคน เพื่อให้ทำรายงานเรื่องคุณธรรมประจำใจ ให้เสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ โดยครูรัตนาบอกว่ากลุ่มที่ทำเสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดเวลานั้น และมีเนื้อหาที่ดี จะได้คะแนนเต็ม และได้รางวัลพิเศษจากคุณครู
อ้าวนักเรียนทุกคนฟังคุณครูทางนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนจับกลุ่มกัน กลุ่มละห้าคนค่ะ และเมื่อได้สมาชิกกลุ่มครบแล้ว ให้นักเรียนทุกคนไปรวมตัวที่โต๊ะหัวหน้าของแต่ละกลุ่มค่ะ
ครับ
ความโกลาหลเกิดขึ้นชั่วครู่ แล้วทุกอย่างก็สงบลง หลายกลุ่มเข้าประจำที่โต๊ะของหัวหน้า ยกเว้นคนที่ยังยืนอยู่หน้าห้องอีกห้าคน ที่ไม่มีใครเลือกเลย คือ ก้า ไมค์ ปา บอล และบาส
อ้าว ก้า ไมค์ ปา บอล และบาสยังไม่มีกลุ่มกันใช่ไหม งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ คุณครูจะให้ห้าคนนี้อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ และคุณครูขอมอบหมายให้ก้าเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ ครับ
ค่ะ กลุ่มที่มีโอกาสได้รางวัลที่สุด น่าจะเป็นกลุ่มของยอด ที่มียอดเป็นหัวหน้า เพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีแต่เด็กที่เรียนดี
วันนี้ให้ทุกคนกลับไปคิดเรื่องรายงานกันนะ และพรุ่งนี้ช่วงพักเที่ยงเรามาประชุมแบ่งงานกันไปทำอีกที
ส่วนกลุ่มของก้า มี มาย เด็กหญิงตัวผอมใส่แว่นหนา ผู้ทำอะไรเชื่องช้า ปา เด็กหญิงที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง บอล กับบาส ตัวแสบของห้อง ที่ไม่เล่นก็คุยกันทั้งวัน ไม่สนใจเรียน ส่วนก้าเองก็รู้ตัวว่าตนเองเรียนไม่เก่ง ทั้งหมดรวมกลุ่มกันอย่างไม่ใส่ใจอะไรนัก
พวกเราจะเริ่มอะไรกันก่อนดี
แล้วแต่ก้าเลย
แล้วแต่ก้าเลยนะ
งั้นพรุ่งนี้พวกเราค่อยมาคุยกันอีกที
แล้วทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับไปที่โต๊ะของตน พอโรงเรียนเลิก ก้าก็เดินออกมาจากโรงเรียนด้วยความกังวลใจ ก้าอาศัยอยู่กับหลวงตาที่วัด เขาเดินกลับวัดอย่างครุ่นคิดเรื่องเพื่อนในกลุ่ม และรายงานที่ครูมอบหมายให้เขาเป็นหัวหน้ากลุ่ม
กล้าวันนี้เอ็งเป็นอะไร เดินหน้าบอกบุญไม่รับมาเลย บอกหลวงตามาสิ เอ็งมีปัญหาอะไร
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าครูรัตนาให้แบ่งกลุ่มทำรายงานเรื่องคุณธรรมประจำใจ ซึ่งสมาชิกกลุ่มของก้ามี ไมค์ ผู้ทำอะไรเชื่องช้า ปลา ที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง บอลกับบาสเป็นคนที่ไม่เล่นก็คุยกันทั้งวัน ไม่สนใจเรียน แล้วตัวก้าเองที่เรียนไม่เก่ง แล้วก้ายังได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้ากลุ่มอีกครับหลวงตา
อืม แล้วยังไงต่อ
พอก้าถามเพื่อนๆว่า จะเริ่มทำอะไรกันก่อนดี ทุกคนก็ต่างตอบว่าแล้วแต่ก้าครับหลวงตา ตัวนี้ก้าจึงไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะไม่มีใครสนใจรายงานที่ครูรัตนาสั่งเลย
เอาอย่างนี้ ก่อนอื่น เอ็งต้องสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในกลุ่มให้ได้ก่อน แล้วจัดสรรแบ่งงานให้ทุกคนในกลุ่มทำอย่างเสมอภาค เอาละข้าจะลองคิดดูว่าจะช่วยเอ็งได้อย่างไรบ้าง พรุ่งนี้เช้าค่อยมาคุยกัน แต่ตอนนี้เอ็งไปอาบน้ำแล้วทำการบ้านก่อน
ครับหลวงตา
เช้าตรู่วันต่อมา หลวงตาออกบิณฑบาต และก้าก็ตามไปช่วยหลวงตาอย่างเช่นเคย
กล้า วันนี้หลวงตาจะแวะไปบ้านของไม้ ปลา บอล และก็บาส เพื่อจะขอให้ทุกคนแวะมาทำรายงานที่กุฏิหลังเลิกเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงนะ
ครับหลวงตา
บ้านหลังแรกที่หลวงตาและก้าไปถึงคือบ้านของมาย เมื่อไปถึงหลวงตาก็ได้บอกกับมายว่าหลังเลิกเรียนให้แวะมาทำรายงานที่กุฏิของหลวงตาวันละหนึ่งชั่วโมง
ไม้หนูได้รับมอบหมายให้ทำรายงานและอยู่กลุ่มเดียวกับกาใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงตา
คืออย่างนี้หลังเลิกเรียนหลวงตาอยากจะให้ไม้แวะมาทำรายงานกลุ่มที่กุฏิของหลวงตาวันละหนึ่งชั่วโมงจะได้ไหมล่ะหนู
ได้ค่ะหลวงตา
และเมื่อไปถึงบ้านของปา บอล และบาส หลวงตาก็บอกเช่นกัน และทุกคนต่างรับปากว่าจะไปทำรายงานที่กุฏิของหลวงตา หลังเลิกเรียนวันนี้ ก้า มาย ปา บอล และบาส จึงมาพร้อมกันที่กุฏิหลวงตา หลวงตานั่งรออยู่แล้ว มีกิ่งไม้แห้งเล็กๆ วางอยู่กองละสองกิ่ง แล้วหลวงตาก็ยื่นกิ่งไม้ให้ทั้งห้าคนรับไป
ทุกคนได้กิ่งไม้ครบกันหมดแล้ว เอาละตอนนี้หลวงตาอยากจะให้ทุกคนใช้มือหักกิ่งไม้กิ่งนี้
ได้ค่ะหลวงตา
ครับหลวงตา
กิ่งไม้แรกทุกคนใช้มือหักได้อย่างง่ายดาย
ที่เหลือทั้งหมดมามัดรวมกันโดยเชือกให้แน่นแล้วให้ทุกคนลองหักดู
ครับหลวงตา
เมื่อก้ามัดกิ่งไม้เสร็จแล้วก็ยื่นให้เพื่อนๆทุกคนลองหักดู แต่คราวนี้ไม่มีใครหักได้เลย
ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมกิ่งไม้มันถึงไม่หัก
เพราะว่ามันรวมกันหลายกิ่ง มันเลยไม่หักครับ
ใช่แล้วละที่หลวงตาต้องการบอกกับพวกหนูก็คือการรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพลังของเราก็จะมากขึ้นมากกว่าของคนคนเดียวดังนั้นรายงานในครั้งนี้ถ้าพวกหนูร่วมใจกันทำทุกอย่างก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนั่นเอง
หลวงตาคะ แล้วเราจะเริ่มต้นกันอย่างไรดีคะ
ก่อนอื่นเราต้องแบ่งงานให้ทำให้เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคนในกลุ่มกล้าเป็นหัวหน้าไหนลองบอกหลวงตามาสิว่าใครควรทำอะไรบ้าง
ก้ามองหลวงตาอย่างเข้าใจ จึงมอบหมายงานให้ทุกคนร่วมกันทำ โดยที่ทุกคนพอใจและสัญญาว่าจะมาช่วยกันทำรายงานที่กุฏิของหลวงตาทุกวันจนเสร็จสมบูรณ์ โดยมีหลวงตาเป็นผู้สั่งสอนคุณธรรมทางศาสนา ส่วนในกลุ่มของยอด ยอดเสนอให้ทำรายงานเกี่ยวกับคุณธรรมระดับชาติ แต่มีสมาชิกในกลุ่มต้องการทำเรื่องคุณธรรมกับความพอเพียง จึงแยกออกไปทำเรื่องที่ตัวเองอยากทำ
ถ้าเธออยากทำเรื่องคุณธรรมกับความพอเพียง เธอก็ทำของเธอไป ส่วนเราจะทำเรื่องคุณธรรมระดับชาติ แล้วค่อยมาตกลงกันว่าจะเอาเรื่องไหนดี
เมื่อความคิดเห็นแตกต่างกันและไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ระยะเวลาก็น้อยลงทุกที รายงานกลุ่มของยอดจึงเสร็จไม่ทันเวลา ส่วนกลุ่มของก้าทำรายงานเสร็จก่อนกำหนดเวลา และยังมีเวลาแก้ไขเพิ่มเติมให้สวยงามและดูดีขึ้น รายงานของทั้งห้าคนที่ไม่มีใครเลือกเข้ากลุ่ม จึงเป็นรายงานที่ชนะและได้รับรางวัลจากครูรัตนา
อะไรทำให้กลุ่มของเธอชนะในครั้งนี้คะ
สิ่งแรกเลย เป็นเพราะเพื่อนๆทุกคนในห้องที่ทำให้เราได้รวมกลุ่มกัน พวกเราทำรายงานอย่างตั้งใจเพื่อลบคำสบประมาท และต้องขอขอบคุณหลวงตาของผม ที่ชี้ทางสว่างแห่งความสามัคคี สอนให้เรารวมกลุ่มกันเป็นหนึ่ง เพื่อมุ่งสู่ชัยชนะในครั้งนี้ รางวัลที่เราได้รับ ไม่ใช่สิ่งที่เราดีใจเท่ากับการที่เราได้มีเพื่อนที่น่ารัก และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาตลอดหนึ่งสัปดาห์และตลอดไป
เก่งมากเลยจ้า ทุกคนช่วยกันปรบมือให้กลุ่มที่ชนะหน่อยเร็ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากนิทานที่ชมกันไปแล้ว นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องก็คือความสามัคคี ถ้าหากเรามีความสามัคคีในการทำงานสิ่งต่างๆ เราจะทำงานได้ความสำเร็จ ดังสุภาษิตที่ว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำสุขมาให้นั่นเองโดยมีตัวอย่างความสามัคคีมาให้นักเรียนได้ดูกัน เช่น นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน หรือนักเรียนช่วยกันทำงานกลุ่มที่รับมอบหมาย เหมือนกับในคลิปวิดีโอที่เราเรียนรู้กันมาใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้ถึงพุทธศาสนสุภาษิตบทสอง ชื่อว่า โลโกปัตถัมพิกาเมตตา นักเรียนลองอ่านพร้อมกันกับครูอีกรอบนะคะ โลโก ปัตถัมพิกาเมตตา แปลว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก การมีความเมตตาเป็นคุณธรรมที่ทำให้คนคิดที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สามารถอยู่ร่วมกันในโลกอย่างมีความสุข หากไม่มีน้ำใจต่อกัน เบียดเบียนกัน ข่มเหงกัน สังคมก็จะไม่สงบสุข ตัวอย่างความเมตตา ความเมตตาหมายถึงความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข สามารถแสดงออกได้ทั้งสามทางคือ ทางกาย ทางวาจา และทางใจ ตัวอย่างเช่นภาพที่หนึ่ง เป็นการให้ทานหรือบริจาคทรัพย์สิน มีผู้ใหญ่ใจดีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก เป็นการแสดงออกทางกาย ภาพที่สอง เป็นภาพคุณครูกำลังสอนหนังสือ เป็นการให้คำแนะนำและชี้แนะแนวทางที่ดีแก่ผู้อื่น เป็นการแสดงออกทางวาจา และภาพที่สาม เป็นภาพครอบครัวอบอุ่น คุณพ่อคุณแม่มอบความรักความปรารถนาดีให้แก่ลูก โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นการแสดงออกทางใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีความเมตตา จะทำให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ชื่อว่า โลโกปัตถัมพิกาเมตตา แปลว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน จะเห็นได้ว่าความสามัคคี ความรักใคร่กลมเกลียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และความมีเมตตาต่อกัน ย่อมทำให้สังคมสงบสุข ดังพุทธศาสนสุภาษิตสองบทนี้คือ สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ และโลโกปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเองค่ะ อยากให้เด็กๆนำความรู้ที่ได้ไปวันนี้ ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ครูฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนเป็นการบ้านนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ